สวัสดีค่ะอยู่กับรายการ Health Addict Review วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่อยู่ตรงหน้านะคะนั่นก็คืออาหารพร้อมทานนะคะอันนี้คืออาหารพร้อมทานที่แปลว่าพร้อมทานจริงๆนะที่หมายถึงว่าแบบไม่ต้องแช่ตู้เย็นแล้วก็ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรเลยนะคะสามารถแกะออกมาแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะและนอกจากนั้นก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนที่ไปแคมปิ้งนะคะหรือว่าเดินทางนานๆไกลๆนะคะหรือว่าแม้แต่คนที่จะไปต่างประเทศเนี่ยอาหารพวกนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการที่จะแพ็คไปด้วยนะบางทีเราแบบคิดถึงอาหารไทยเนาะเราไม่สามารถขาดอาหารไทยได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่ารสชาติของอาหารพร้อมทานเหล่านี้เนี่ยมีรสชาติยังไงนะคะเหมือนอาหารที่เป็นแบบ original ที่แบบว่าทำสดๆเลยหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่านั่นก็คือโจ๊กไก่ตาจิรดานั่นเองนะคะอันนี้ก็คืออาหารพร้อมทานนะคะซึ่งขั้นตอนในการเปิดอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะถ้าสมมติเราไปเที่ยวแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ในการเปิดนะคะเช่นกรรไกรหรือมีดอะไรเงี้ยอะ อ่ะโอเคมีความเป็นกระดาษอยู่นะคะ กลิ่นตอนนี้คือเป็นกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นกลิ่นโจ๊กไก่ที่ที่ต้มอยู่ตามร้านขายโจ๊กจริงๆอะอันนี้เป็นโจ๊กไก่เขาบอกว่ามันมีไก่ด้วยนะเดี๋ยวเราหาไก่ก่อน ไก่อะจะเป็นไก่แบบชิ้นๆแบบอย่างนี้นะนี่ เป็นแบบเศษๆโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าโจ๊กไก่เป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้คือไม่ต้องอุ่นอะไรทั้งนั้น ชิมเลย จากที่ชิมนะคะรสชาติจะเป็นแบบว่าไม่เค็มโดดนะคะแล้วก็มีความเป็นกลมกล่อมแต่ว่ามีกลิ่นขิงเนี่ยคือแบบค่อนข้างแรงแต่ว่าเนื้อไก่อะด้วยความที่เราแกะแล้วกินเลยใช่ไหมคะเนื้อไก่มันจะมีความเป็นเหมือนชิ้นส่วนไก่เขาจะเป็นไก่ช่วงอกอะมันจะมีความเป็นร่วนๆนิดนึงนะคะมีความเป็นไก่แห้งๆเหมือนไก่ส่วนอกนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติต่อไปดีกว่าเป็นโจ๊กลูกชิ้นไก่นะคะเปลี่ยนจากเนื้อไก่เป็นลูกชิ้นแทนนะ โอเค ไหนเอ่ยลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นเอ้ยอันนี้มีความเป็นลูกชิ้นแบบลูกชิ้นจริงๆอ่ะแบบตะมุตะมิน่ารักมากนะคะลูกชิ้นไก่มาเดี๋ยวชิมเลย สำหรับรสชาตินะคะอันนี้จะมีความต่างกันตรงที่ตัวเนื้อไก่กับลูกชิ้นไก่ถ้าเนื้อไก่อ่ะมันเวลากินเข้าไปอ่ะโอเคอันนี้คือไก่อะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นลูกชิ้นอ่ะมันมีความเป็นแบบเหมือนเนื้อไก่ปั้นมากกว่าเนื้อไก่บดแล้วก็มาปั้นให้มันแบบเป็นลูกชิ้นอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นลูกชิ้นที่มันแบบเด้งสู้ฟันเท่าไหร่นะมันมีความเป็นลูกชิ้นแบบแห้งๆนิดนึงนะคะแต่สำหรับรสชาติเนี่ยคืออร่อยกลมกล่อมแล้วก็มีกลิ่นขิงลอยขึ้นมาทุกคำที่เรากินไปเลยนะคะสำหรับราคานะคะจะอยู่ที่สามสิบห้าบาททั้งสองรสชาติเลยนะคะสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะลองไปหาซื้อกันดูค่ะ และต่อมานะคะก็ยังเป็นโจ๊กอีกเช่นกันนะคะอันนี้จะเป็นตาโรซ่าพร้อมนะคะนอกจากมีหมอพร้อมแล้วนะคะก็ยังจะมีโรซ่าพร้อมนะคะพร้อมที่หมายถึงพร้อมทานนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นโจ๊กปลาแซลมอนนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเรามาแกะก่อน ระวังความร้อนเมื่อนำภาชนะออกจากไมโครเวฟ อันนี้สามารถอุ่นในไมโครเวฟได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่อุ่นก็ไม่เป็นไรรับประทานได้เหมือนกันนะคะ แต่การอุ่นร้อนก็อาจจะทำให้อาหารเนี่ยมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าอันนี้มีมีความเป็นโจ๊กแบบเข้มข้นนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีน้ำเยอะสักเท่าไหร่ นี่ เอ้ย มีความเป็นปลานะ นี่มีปลาชิ้นด้วย นี่นะคะ ปลาเขาก็จะมีความเป็นชิ้นๆเลยสำหรับแซลมอน มาเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า หืม กลิ่นปลาแซลมอนนะคะ อันนี้มันจะเหมือนโจ๊กแปรรูปแล้ว เหมือนโจ๊กที่ไม่ใช่ไม่ใช่โจ๊กแบบโจ๊กต้มสดจากหม้อนะคะ แล้วก็มีความเค็ม แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแซลมอนอ่ะ มันก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นอาหารทะเลอยู่ในนี้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็คือยังไม่มีผักนะคะ ไม่มีผักไม่มีอะไรเลย ไม่มีกลิ่นของขิงหรือว่าต้นหอมใดๆเลยนะคะ แล้วก็คนเราเนี่ยควรจะได้โซเดียมหนึ่งวันนะคะ ไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองนะคะ แต่อันนี้ก็คือ เก้าร้อยยี่สิบ ไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบกินโจ๊กแซลมอนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทก็เช่นเดียวกับโจ๊กจิรดาเลยนะคะ แต่ก็ลองไปเลือกกันว่าใครชอบกินโจ๊กไก่โจ๊กปลาแซลมอนนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ก็ลองไปหาซื้อได้นะคะ ในโรซ่าพร้อมเนี่ยเขาก็มีอีกหลากหลายเมนูเลยสำหรับอาหารพร้อมทานนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยก็หาซื้อได้เลยค่ะ และมาที่เมนูซุปข้าวโพดบ้างดีกว่านะคะ เมนูพี่แจ็คสันนั่นเองนะคะสำหรับเมนูซุปข้าวโพดโรซ่าก็เช่นเดิมนะคะโรซ่าพร้อมก็ทำเมนูนี้ด้วยนะคะอ่ะแค่เปิดมาก็มีความสีเหลืองนะให้รู้ว่าเป็นข้าวโพดนะคะ มาเดี๋ยวเราลองมาเปิดข้างในดูดีกว่า ซุปมีความข้นนะคะ ดูเข้มข้นเฮ้ยกลิ่นหอมอยู่นะ สักพักชึบกระชอกใส่หน้า สักพักพักชึบกระชอกใส่หน้า
กระชอกใส่หน้า
นี่ไง <laughs> ซุปเขานะคะมีความเป็นแบบว่า creamy creamy นิดนึงแล้วมีความเค็มโดดมานิดนึงนะคะแล้วก็ยังไม่ค่อยหอมข้าวโพดเท่าไหร่นะแล้วมีความหวานเล็กๆนะคะแต่ว่ามันหอมเป็นนมเนยมากกว่านะคะเป็นนมนมเนยเนยนะอืมซึ่งอันนี้เลยที่เป็นรสชาติหลักของเขานะคะก็คือนมเนยแล้วก็มีความเค็มเค็มแบบเค็มเกลือที่เขาผสมอยู่ในเนี้ยกลิ่นข้าวโพดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะสำหรับซุปอันนี้ค่ะราคาจะอยู่ที่ สามสิบแปด บาทนะคะก็คือแพงกว่าโจ๊กขึ้นมานิดนึงนะคะหาซื้อได้ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะลองนะคะซื้อไว้ติดบ้านก็ได้นะคะเผื่อฉุกเฉินเวลาที่เราไม่มีกับข้าวจะกินนะคะก็ช่วยให้เราผ่านพ้นมื้อนั้นๆไปได้นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ยังอยู่กับซุปข้าวโพดแต่อันนี้นะคะจะเป็นรูปแบบขวด พร้อมดื่มมาก เจ็ดสิบแคลเท่านั้นเอง นี่มีเสียงเปิดนะ นี่ อ่ามีความเป็นข้นซุปนะ มีความหวานนำนะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือนเละเทะไปแล้วนะคะ ด้วยความที่เนื้อซุปมันแบบมันเหมือนยังไม่เข้ากันหรอ มันมีความแบบแตกกระจายนะคะ มันมีกลิ่นหนึ่งกลิ่นอะที่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาแปลกมานะคะสำหรับซุปข้าวโพดอันนี้นะ ใครอยากลองไปตามดูว่ากลิ่นนั้นคืออะไรสามารถลองได้นะคะบองเต้ซุปข้าวโพดนะคะราคาจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนี้ก็ถือว่าสะดวกมากอีกหนึ่งอันนะคะ ไปลองดูกันได้ค่ะ ส้มตำพร้อมทานนะคะ ตาแม่ตุ๊กนั่นเองนี่ อันนี้คือเป็นนวัตกรรมเลยนะ เวลาคุณอยากกินส้มตำแต่ว่าไม่มีมะละกอ นับจากนี้นะคะ มีนวัตกรรมนี้แล้ว ส้มตำพร้อมทานนี่ก็ไม่ถึงกับพร้อมทานนะ แต่ว่ามันก็คือแทบจะเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะอีกนิดเดียวนะ แค่เรามาปรุงอีกนิดหน่อยนะคะแล้วก็แบบละลายให้เนื้อมะละกอมันฟูออกมา เติมกุ้ง เติมถั่ว เติมพริกตามใจชอบ เทน้ำสะอาดประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราดให้ทั่วส้มตำ รอ ห้าถึงสิบ นาที คลุกเคล้าให้กัน โอเคมา โอเค
Five minutes later.
แล้วเราก็รอมาประมาณ ห้า นาทีได้แล้วนะคะ ก็จะเริ่มเห็นจากตอนแรกที่มันดูเป็นแบบเหมือนหมี่กรอบอะหมี่กรอบชาววังนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดูมาเป็นแบบมะละกอแล้วนะ นอกจากมีมะละกอแล้วก็คือมีถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเทศด้วย แล้วกลิ่นตอนนี้ก็คือแบบส้มตำไทยเลยนะ ส้มตำไทยที่แบบแซ่บอะน้ำลายสอ อืม รสชาติคือส้มตำไทยอะที่แบบส้มตำไทยเลย อร่อยเลยนะคะแล้วทุกคนความมะละกอมันมันมันแบบกรึบกรึบจริงๆนะ คือเหมือนมะละกอที่แบบอาจจะเส้นเล็กไปหน่อย แล้วก็มีความแข็งนิดนึง เพราะมันอาจจะยังไม่เซ็ตตัวนะ แต่ด้วยความที่เนื้อเวลาเรากัดมันให้ความกรอบเหมือนมะละกอที่เราสับสดๆเลยนะ แล้วคือเค็มหวานอะไรมันเข้ากันหมดเลยอร่อยอะ คือมันอร่อยนะคะ อร่อยมากสำหรับส้มตำพร้อมทานแม่ตุ๊กราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ มีส้มตำแล้วนะคะ ก็จะต้องมีไก่นะคะ ไก่จิ้มแจ่วนะคะ ของปุ้มปุ้ยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำปลากระป๋องมาอย่างยาวนานนะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบอาหารที่พร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงสำหรับไก่จิ้มแจ่วนะ นี่ โหไก่ดูแบบ ดูชุ่มซอสนะ มันเหมือนไก่แบบแกงไก่มากกว่านะเนี่ย มันมีความเป็นซอสที่เหมือนเหมือนซอสปลากระป๋องมากกว่า มีความแห้งของไก่ ไก่จะเป็นส่วนที่แบบแห้งๆยังไม่ฉ่ำเท่าไหร่ แล้วก็มีความเปรี้ยว แต่พอกลืนไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารสชาติจิ้มแจ่วอ่ะมันเพิ่งกลับมา มันเพิ่งมานะ แต่เท่าที่กินแล้วเนี่ยรู้สึกว่ายัง ไม่เหมือนไก่จิ้มแจ่วในในความคิดของเราหรือว่าในความทรงจำของเราเท่าไหร่นะสำหรับราคานะคะจะอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นต่อหนึ่งซองนะคะรสชาติก็คือตามราคาเลยถ้าใครที่แบบว่าฉุกเฉินนะเป็นมื้อฉุกเฉินที่จะต้องรับประทานอะไรสักอย่างบ้านอันนี้ก็คือซื้อเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินได้นะคะหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะมีหลากหลายเมนูให้เลือกกันอันนี้ปุ้มปุ้ยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของอาหารพร้อมทานนะคะถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะหรือว่าจะเป็นมื้อฉุกเฉินที่มีไว้ติดหัวที่บ้านก็ได้นะคะเผื่อวันไหนที่ไม่สามารถทำอาหารได้นะคะหรือว่าวัตถุดิบหมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่คุณสามารถฉีกแล้วก็รับประทานได้เลยหรือแม้กระทั่งใครที่จะต้องจากเมืองไทยไปนานๆนะคะที่จะต้องไปเรียนต่อหรือว่าไปเยี่ยมญาติที่ต่างประเทศนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นของฝากนะคะอีกหนึ่งอย่างหรือว่าจะติดตัวไว้ให้ตัวเองรับประทานก็ได้ก็ลองซื้อมารับประทานกันได้นะคะว่าไหนอร่อยไม่อร่อยนะคะก็แนะนำกันได้ว่าเอออันนี้อร่อยมากเลยอยากให้เราลองรับประทานดูก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Health Addict Review วันนี้ค่ะคราวหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ